สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่ที่ตลาดโบเวสัญจรกกกระทอนนะฮะผมจะพามาชมร้านนะครับร้านขาหมูพะโล้นะครับ ขาหมูพะโล้โอวัลตินนะครับอร่อยหรือเปล่านะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ถามพ่อค้าก็อร่อย
พูดให้เต็มปากอร่อยครับ <laughs> อ่ะพี่ถือไว้
ถามพ่อค้าก็อร่อยครับ <laughs> ครับผม
ขาหมูพะโล้นะฮะ
อร่อยแน่นอน
ก็จะมีสามารถเลือกได้นะลูกค้าเลือกได้นะครับจะเอาหนังไม่เอาหนังนะครับเอาแต่เนื้อนี่สามารถบอกพ่อค้าได้นะครับ นะฮะ ก็นี่เลยนะครับหม้อใหญ่ๆนะฮะนะครับ หม้อใหญ่ๆเลยนะครับขาหมูพะโล้นี่นะฮะอย่างสวยเลยนะครับนะ ก็มาใช้บริการได้นะฮะนะครับถุงนึงเท่าไหร่นะครับ
ถุงละสี่สิบห้าสิบบาทครับ
อ่าสี่สิบห้าสิบบาทนะครับคนตาบอดกินฟรีคนตาดีเสียตังค์นะครับ
ใช่ สำหรับคนท้อง
ส่วนใหญ่จะเป็นคนตาดีนะครับ
อาจารย์สำหรับคนท้องก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ
คนท้อง
ลดพิเศษ
อ๋อ
มี
ถ้าคนอ้วนล่ะครับ <laughs> นึกว่าคนอ้วนจะมีโปรโมชั่นด้วยนะ
ครับ
นะครับ สำหรับคนอ้วนนะกินเก่งอยู่แล้วไงนะฮะแล้วก็จะมีต้มจืดด้วยใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกนะฮะต้มจืดไม่ได้ออกนะครับต้มจืดนี่ถุงละสามสิบบาทนะฮะแล้วก็มีข้าวสวยนะฮะ
ใช่ครับต้มจืด ยังไม่ได้ออก ใช่
ข้าวสวยนะครับถุงละเท่าไหร่
สิบบาทครับ
สิบบาทนะฮะจำหน่ายอยู่นะครับพี่แม็กนะครับพี่แม็กขาหมูพะโล้นะฮะนี่นะฮะ ขาหมูพะโล้โอวัลตินนะฮะนะครับ อันนี้ก็ขายอยู่กับเรานี่ เกือบสามปีแล้วนะครับนะเจอกันทุกวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์เหมือนกันนะฮะแล้วก็แก่งเซี่ยวก็พุธพฤหัสเสาร์นะครับพุธพฤหัสเสาร์ที่สี่แยกแก่งเซี่ยวนะครับกับร้านนี้เลยนะครับพี่แม็กนะฮะขาหมูพะโล้โอวัลตินนะฮะรับประกันคุณภาพอร่อยแน่นอนนะครับนะ ขาหมูพะโล้นี่ถ้าจะให้ดีนะครับต้องมีพริกนะพริกกระเทียมนะครับนะครับ
มีมีมีอยู่ครับมีอยู่ครับ
นี่นะฮะ
มีครบหมดทุกอย่างครับ
นี่นะครับ มีเครื่องเคียงให้พร้อมมีน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มนะครับให้พร้อมเลยแต่ถ้าผักไม่พอก็ต้องฝั่งนู้นนะครับร้านปีชาผักสดนะครับ แล้วก็มีคะน้านะครับคะน้านี่เขาเขาลวกหรือต้มลวก
ลวก
ลวกใช่ไหมครับลวกในน้ำนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่านะครับก็มีคะน้านะครับเป็นเครื่องเครื่องเคียงนะฮะก็จะมีคะน้ามีกระเทียมมีพริกสดนะฮะนะครับพริกสดอย่าไปทานเยอะนะครับเผ็ดนะฮะ กระเทียมนี่ได้อยู่นะครับขาหมูพะโล้โอวัลตินนะฮะพี่แม็กฝากเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อลูกค้าสั่ง
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหกสองครับ
อ่าศูนย์
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหกสองครับ
อ่า นะครับเบอร์ก็ตามนั้นเลยนะฮะแล้วก็ร้านไหนหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับจะเอาไปออกโรงทานนี่ก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะถ้าเป็นข้าวกล่องนี้เป็นกล่องนี้ทำไหม ถ้าเผื่อมีลูกค้าสั่ง
ก็ ถ้ามีสั่งก็ทำครับ
อ่านะครับก็สั่งได้นะครับห้าสิบกล่องร้อยกล่องแล้วแต่นะฮะรับงานด้วยนะครับนะ
ก็จะมีส่วนลดพิเศษ
อ่าแล้วก็มีส่วนลดด้วยนะครับถ้าสั่งเยอะก็จะลดไปอีกนะครับนะฮะสามารถสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับฝากเบอร์อีกรอบครับ
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหกสองครับ
<laughs> ไหวมากเลย
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหกสองครับ
อ่านะครับก็ตามนั้นเลยนะฮะสามารถติดต่อมาได้นะขาหมูอบพะโล้โอวัลตินนะครับพี่แม็กนะครับนะอร่อยนะครับรสชาติอร่อยนะถูกปากแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับรับงานด้วยนะฮะขาหมูพะโล้โอวัลตินนะครับแล้วพบกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ